สำหรับโรคหอบหืดนะคะ ก็คือเป็นโรคที่มีการอักเสบ เรื้อรังค่ะของหลอดลมร่วมกับการผิดปกติของหลอดลมที่ไวต่อสิ่งกระตุ้นต่างๆนะคะโรคหอบหืดเนี่ยเป็นโรคที่ รักษาไม่หายขาดแต่ว่าเราก็สามารถที่จะควบคุมอาการได้ไม่ให้กำเริบจนรบกวนชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับ การป้องกันนะคะปัจจุบันนี้ยังไม่มีการป้องกัน การเกิดโรคหอบหืดนะคะแต่ว่าทำได้โดยการควบคุมอาการของโรคไม่ให้กำเริบขึ้นนะคะโดยอันแรกเนี่ยก็คืออาจจะต้องไปพบแพทย์เพื่อที่จะได้รับการวินิจฉัย แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเราอาจจะต้อง มีในเรื่องของการหลีกเลี่ยง สิ่งที่จะกระตุ้นทำให้เกิดอาการหอบหืดนั้นนะคะเช่นการหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้การหลีกเลี่ยงสารระคายเคืองสภาวะอากาศต่างๆอย่างเช่นเรื่องของฝุ่นละอองในอากาศเป็นต้นเรื่องของธูปแล้วก็การเรื่องของควันที่อาจจะเกิดจากอาจจะมาจากเรื่องของการจุดธูปแล้วก็เทียนในวัดนะคะอีกอันนึงก็คือ อย่างเช่นในเรื่องของที่นอนก็ควรจะมีการกำจัด ไรฝุ่นนะคะเพราะว่าเหล่านี้เนี่ยพบว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงของการทำให้เกิดโรคหอบหืดค่ะ